อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปร
เฮ้ยมึงรู้จัก
ด บอกกับฉันให้รู้ที
เพื่อนในเฟซบุ๊กชื่อ สสิพร
ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
จีศาสตร์อะไรนะ เอาใหม่ได้ไหม
ไม่เป็นไร ก็วันนี้นะคะ ก็เอาไปครึ่งเพลงก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้กำลัง ยุ่งอยู่กับการไปหาของมาให้คุณลูกค้าที่น่ารักทั้งหลายนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะ เอ้ย เบตอน เอ้ย อะไรนะ Baby Kiss ตอนนี้นะคะ ของขายของจะเข้ามาอีกทีวันจันทร์ก็ใครที่โอนตังมาแล้วนะคะ ก็ใจเย็นๆ อยากมีส่วนร่วมใช่ไหม <laughs> ใครที่ อยากเออเขาเรียกว่าอะไรนะโอนตังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวได้ของแน่ๆเลย เดี๋ยว LOOKNAM จะจะเร่งให้ละกัน แต่พี่เขาบอกว่าของจากโรงงานเนี่ยเขาจะมาถึงวันจันทร์แล้วเขาจะเอามาส่งให้ฉะนั้นรอกันนิดนึงเนาะ แล้วก็ palette นะคะอายแชโดว์ตอนนี้ของขาด เพราะว่า นางนี่มันทำร่วง นั่น ก็เลยทำให้ของขาดนั่นเอง เดี๋ยวจะไปตามหามาให้นะคะ แล้วก็ขนตาปลอมด้วย เดี๋ยววันนี้ LOOKNAM เนี่ยกำลังจะไปตามหาให้ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมาบอกว่ามีอะไรได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะ โอเคปะ แล้วก็เดี๋ยวเพลงที่ขอไว้ ขอ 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 ขออีกสักพักเนาะเพราะตอนนี้ก็ยังแพ็คของยังยุ่งๆอยู่เลย ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนด้วย ก็แหมรู้ใจนะ รู้ว่าตอนเช้าๆ LOOKNAM นอนตื่นสายก็ต้องแบบรีบโอนตังกันแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานเลยเนี่ยขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย